และก็มาถึงบทลงโทษของผู้แพ้นะคะ ที่เมื่อกี้เราแข่งกินพิซซ่ากันเนาะแล้วพี่วิก็ แพ้นะคะ
แพ้ครับ
ก็มันแข็งอ่ะ มันกัดไม่ได้อ่ะ
การลงโทษของเราก็คือต้องปิดตาแต่งหน้านะครับ คนแต่งจะเป็นคนปิดตาให้เสียสละสุดๆเลยนะครับ จากที่น้าโออยู่ในวงการความงามมากว่า 2 นาทีนะครับก็จะทราบว่าเป็นเรื่องง่ายดายมากที่แต่งหน้าคนอื่นไม่ใช่หน้าตัวเองนะครับ ซึ่งสนุกสนาน เบิกบานบันเทิงใจ พร้อมไม่พร้อม
พร้อมค่ะ เดี๋ยวน้าโอก็จะปิดตานะคะแล้วก็แต่งหน้าให้พี่วิกนะคะ
มีอุปกรณ์การปิดตาไหมครับ
เดี๋ยวมาดูกันเลย
แจ่มเลย
ต้องยอมจำนนแล้วแหละทีนี้ วันนี้เปิดกุนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าสำอางพี่วิกเองนะคะ อุปกรณ์เราก็จะมี ตั้งแต่แป้งฝุ่น เบบี้ไมล์เนาะ แป้งพับต่างๆนะคะ ดินสอเขียนคิ้วนะคะ แล้วก็ ที่ปัดแก้มเนาะสีชมพู ปัดแก้ม อายแชโดว์ไว้ทาเปลือกตานะคะ ก็ ลิปสติก
อ่ะมันมีเยอะขนาดนั้นเลยครับ อันนี้เขาเรียกอันนี้ลิปเอาใหม่ดิลิปสติกนะครับ
ลิปสติกค่ะ อันนี้เอาไว้ทาเปลือกตา ที่จะเปิดทิ้งไว้นะคะ
ที่บอกตรงๆเลยครับเกิดมายังนึกลิปสติกเป็นแท่งอยู่เลย
แป้ง แล้วก็ อันนี้เอาปัดแก้มนะคะเอาทาแก้ม ที่จะเปิดทิ้งไว้นะคะ พี่ต้องทำใจเลยใช่ไหมคะ
โรลออนได้ไหมครับ
ไม่ นอกนั้นไม่เอาแล้วเนาะ
ดัดขนตาได้ไหมครับ
ไม่ต้องดัดดีกว่าค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดหน้าเลยนะคะไม่ใหญ่
ได้ผมได้ผม
ปวดจุงเบย
เอาจริงๆ <laughs> เวลาถูกปิดตาแล้วมันจะหลอนๆนะครับ
มันจะมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ หน้าที่อยู่นี่ โอเค เครื่องสำอางอยู่ข้างหน้าค่ะ
เขาใช้อะไรก่อนครับเขาใช้อะไรก่อน
อะไรก็ได้เลยค่ะ ยอมชิโรลาบค่ะ ทาแป้งก่อนก็ได้นะคะ แป้งฝุ่นเลยเหรอคะ
ใส่นิดเดียวพอใส่นิดเดียวพอครับ เราไม่แกล้งใครอยู่แล้วครับเราจิตใจงดงาม เหมือนน้ำในคลอง ทำไมหน้าเล็กจังอะ
มือหน้าโอใหญ่หรือเปล่าคะ
หน้าใหญ่ ผมออกให้หน่อยครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นลิปสติกนะครับ
อันนี้เป็นแป้งค่ะ แป้งพับค่ะน้าโออะ
<laughs> นี่คืออะไรนะครับแป้ง
โออยากได้ค่ะแป้งแป๊บ
ครับ เราต้องใช้แป้งพับนะครับปัดแก้มตรงนี้นะครับเพราะว่าจะซับความมันแล้วก็ทิ้งริ้วรอยนะครับ
ค่ะ
สบายมาก หน้าผากหน้าผาก
ค่ะแล้วค่ะ นั่นปากค่ะน้าโอ
พอแล้วครับแป้งพับ
ต่อไปค่ะน้าโอทาตาค่ะทาตาค่ะ
อันไหนใช้เสร็จแล้วเอาถอยไปเลยก็ได้
ค่ะได้ค่ะทาตา อีกด้านหนึ่งค่ะใช่ค่ะ
มีกี่สีนะครับมีกี่ช่อง
มีสีม่วงอ่อนม่วงเข้มสีขาวได้เลยค่ะเต็มที่เลยค่ะน้าโออันนี้สีขาวค่ะ
ทาตาอันตรายจังเลย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
นั่นหน้าผากค่ะน้าโอ
เดี๋ยวนิ้วนี้ไม่ได้มีครับนิ้วนี้
โอเคโอเค
แต่แค่จะหาตา
ทาตา ตาที่เป็นแฟนยายอะค่ะ
ไม่มีคนตลกนะ ไหนอะอันตรายตาเนี่ย ตาใช่ไหมครับ
ค่ะตาค่ะ
โคตรอันตรายอะ
นั่นหน้าผากนะโอ
ยังไม่ได้ทา
โนต้องแต่งให้สวยๆนะคะ
โอเคครับตานิดหน่อยพอมันอันตราย
ปัดแก้วค่ะ
อย่างนี้สิ อย่างนี้สิ บางคนแก้มแข็งแข็งนะครับ
ค่ะ
มันไม่ค่อยออกนะสีมันดูจางๆ
อ๋อแล้ว
แก้มมันไม่ใช่โหนกแก้มดิเนาะแก้มก็แก้ม โอเค
เสียใจอะ
อันไหนใช้แล้วเก็บให้หน่อยนะครับ
เอาทาลิปสติกเลยค่ะน้าโอทาลิปสติกเลยค่ะใช่ค่ะ
จริงเหรอ เอ๊ะ
น้าโอนี่พู่กันค่ะน้าโอถือพู่กันอันหนึ่งนะคะใช่ค่ะ
ต้องใช้คู่กันด้วยเหรอครับ
แล้วก็จิ้มเลยค่ะแล้วแต่สีเลยค่ะมีสีม่วงสีแดงสีชมพูเลยค่ะ นะคะเราใช้มือก็ได้นะคะไม่ใช่ใช้พู่กันก็ได้ค่ะเอามือป้ายเลยค่ะน้าโอ
อ๋อมันจะดีกว่านะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอคำหาปากนะครับยังไม่ได้ทายไม่ได้ทายใจเย็นครับใจเย็น นี่นะครับ จากที่เราไปดูงานกันที่โต
น้าโอคนละสีอะค่ะเมื่อกี้น้าโอสีชมพูอะค่ะ
เกียวเขาจะทาปากล่างปากบนไม่เหมือนกันนะครับเป็นแฟชั่นฮาราจูกุนะครับ ปากเลย
เราหลบได้ไหม
เอาปากมานี่ครับ นี่ครับไปดูงานที่กินซ่าไปดู
พอแล้วเนาะ
เขาเคยเห็นนี่นะครับ ของญี่ปุ่นนะครับที่เขาทาปากใส่ชุดกิโมโนทาปาก
โอ้อยากดูผลงานตัวเองไหมคะ
ดูครับดูครับ
ค่ะงั้นหมดตาเลยเนาะ
เข้าไปดูใกล้ๆผมขอโทษ
น้องๆค่ะ พี่แค่กินมาม่าแพ้นะคะน้อง จะบอกว่าแค่กินพิซซ่าแพ้แค่นี้นะคะต้องโดนทารุณกรรมกันขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย โอ้โห ดูสีปากกันค่ะ
สวย
คิ้วตานี่แบบ
ภูมิใจในความสามารถมากเลยอ่ะ รู้สึกเป็นใครดี
น้องเก่งมากนะคะที่ทำให้คนสวยๆอย่างพี่วิกดูประหลาดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเข้าวงการแต่งหน้าเป็น beauty blogger ได้เลยนะคะตอนนี้
คิดว่าพี่วิกกล้าเดินออกไปจากที่นี่ไหมคะ
นี่เป็นไรคะโดนทำร้ายเหรอคะแจ้งคุณปวีนาดีกว่าไหมคะขนาดนี้
คือ อืม อืม แล้วเดี๋ยวนี้พี่วิกต้องไปส่งน้าโอขึ้นรถด้วยนะคะเดี๋ยวน้าโอจะไปเชียงราย
น้องๆคิดว่าอย่างนี้เหมาะสมดีไหมครับหรือว่าเราต้องแลกกันให้ปิดตาแล้วก็แต่งหน้าน้าโอบ้างอะไรอย่างนี้
พี่ว่าความจริงพี่วิกควรจะเป็นคนปิดตาแล้วก็แต่งหน้าน้าโอถูกต้องไหมคะ
ถูกไหมคะ อยากลองไหมคะ ขอเวลาทำใจก่อนนะครับ วันนี้รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจมากนะครับที่เราได้เปลี่ยนอาชีพเราได้รู้ถึงตัวตนตัวเองว่าเป็นช่างแต่งหน้าที่ดีได้ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคน อยากให้เราทำกิจกรรมใครก็บอกเราได้เสมอ บ๊ายบาย Love you.